จีน ตอบโต้ภาษีศุลกากร
China hitting back at President Trump's tariffs.
ของประธานาธิบดีทรัมป์
Beijing.
ปักกิ่งได้ประกาศมาตรการตอบโต้รอบใหม่ มุ่งเป้าไปที่บริษัทอเมริกันและสินค้านำเข้าที่สำคัญบางรายการจากสหรัฐ การตัดสินใจนี้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่นาที หลังจากที่ทรัมป์เริ่มบังคับใช้ภาษีศุลกากรในอัตราร้อยละ 10สำหรับสินค้าจีนทั้งหมด นอกเหนือจากภาษีที่เรียกเก็บไปแล้วในช่วงดำรงตำแหน่งวาระแรก การตอบโต้ของปักกิ่งดูเหมือนจะถูกคำนวณไว้แล้ว ทรัมป์เรียกเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากจีนมูลค่ามากกว่า 500,000 ล้านดอลลาร์ ในขณะที่จีนกลับเรียกเก็บภาษีสินค้าของอเมริกามูลค่าเพียง 14,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นเพียงส่วนน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับมูลค่าที่ทรัมป์ตั้งเป้าไว้ รายการของจีนรวมถึงการเก็บภาษีร้อยละ 15 สำหรับถ่านหินและก๊าซธรรมชาติ รวมทั้งการเก็บภาษีร้อยละ 10 สำหรับอุปกรณ์การเกษตรและยานยนต์บางประเภทที่ผลิตในอเมริกา พรรคคอมมิวนิสต์ยังได้ขยายข้อจำกัดในการส่งออกแร่สำคัญที่ใช้ในอุตสาหกรรมด้านการป้องกันประเทศ พลังงานสะอาด และอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงอื่นๆ นอกเหนือจากเรื่องการค้าแล้ว ปักกิ่งยังได้เริ่มการสอบสวนการผูกขาดทางการค้าต่อ Google ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ถูกบล็อกภายในจีนคอมมิวนิสต์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทรัมป์ประกาศเรียกเก็บภาษีหลายรายการจากแคนาดา เม็กซิโก และจีน เนื่องจากปัญหาการทะลักของยาเฟนทานิลเข้าสู่สหรัฐ ในขณะนี้ การขึ้นภาษีดังกล่าวถูกระงับสำหรับประเทศเพื่อนบ้านของสหรัฐทั้งสองประเทศ เนื่องจากทั้งสองประเทศได้ตกลงประนีประนอมกับรัฐบาลสหรัฐแล้ว จีนเป็นแหล่งสำคัญของสารตั้งต้นในการผลิตยาเฟนทานิล โดยสารเคมีเหล่านี้มักถูกแปรรูปโดยกลุ่มค้ายาเสพติดในเม็กซิโก ก่อนที่จะถูกลักลอบนำเข้าสู่สหรัฐ นี่คือถ้อยคำของโฆษกทำเนียบขาว คาโรไลน์ เลวิตเกี่ยวกับการเก็บภาษีดังกล่าวเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
He is not going to allow China.
เขาจะไม่อนุญาตให้จีนจัดหาและกระจายเฟนทานิลที่เป็นอันตรายเข้าสู่ประเทศของเรา นั่นคือเหตุผลสำหรับการเก็บภาษีนำเข้านี้ เป็นภาษีที่ตอบโต้จีนสำหรับการกระจายเฟนทานิลอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เข้าสู่พรมแดนของประเทศเราตลอด 4 ปีที่ผ่านมา
ระหว่างการหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีในปี 2024 ทรัมป์ให้คำมั่นว่าจะเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนทั้งหมดในอัตราสูงถึงร้อยละ 60 แต่ในท้ายสุดเขากลับเก็บภาษีเพียงร้อยละ 10 โดยอธิบายว่ามาตรการล่าสุดนี้เป็นเพียงการเปิดฉากโจมตี เขายังกล่าวว่าหากจีนไม่ดำเนินการเพื่อควบคุมการไหลเข้าของเฟนทานิล ภาษีศุลกากรจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก มาตรการตอบโต้ของจีนมีกำหนดบังคับใช้ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์
NTD.